ดูหนังกลางแปลงครั้งแรกในชีวิตของน้องเพลงค่ะ หนังเรื่องนี้น้องเพลงได้ร่วมแสดงด้วยนะคะ นี่เห็นน้องเพลงไหมคะ คนเนี้ยลุงตีเป็นผู้กำกับคนเก่งของน้องเพลงเองค่ะ มาถึงผู้กำกับกับนักแสดง ก็ต้องมาถ่ายรูปหน้า backdrop ก่อนเข้างานกันค่ะ
เนี่ยแม่ของหนูไงเนี่ยลูกของแม่
คนเนี้ยพี่แอนคนสวยแสดงเป็นแม่ของน้องเพลงในเรื่องค่ะ ในงานมีป๊อปคอร์นอร่อยๆ ไว้แจกฟรีสำหรับทุกคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำให้ดื่มฟรีตลอดงานเลยค่ะสำหรับงานวันนี้ เป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์ เรื่อง Daddy Girl พ่อของหนูดื้อที่สุดในโลก น้องเพลงตื่นเต้นมากที่จะได้ดูตัวเองแสดง บนจอหนังกลางแปลงครั้งแรกในชีวิตค่ะ โดยหนังเรื่องนี้จะฉายในระบบกลางแปลง หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวน้องเพลงจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าฉายที่ไหนบ้าง และก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ตัวน้อยที่มาให้กำลังใจพี่เพลงด้วยนะ แล้วก็ถึงเวลาที่หนังจะเริ่มฉายแล้วค่ะ วันนี้น้องพันธุ์มาให้กำลังใจพี่เพลงด้วย
พัฒน์นะฮะป้องเรือครับน้องเพลง
ก่อนหนังจะเริ่มฉาย พิธีกรก็เชิญนักแสดงไปพูดคุยบนเวทีค่ะ น้องเพลงตื่นเต้นอีกแล้ว พอต้องขึ้นไปพูดบนเวทีต่อหน้าคนเยอะมากเลยค่ะ
เอ่อน้องน้องเพลงใช่ไหมน้องเพลงอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อายุเก้าขวบค่ะ
เก้าขวบยังไม่สิบเลย มันยากไหมบทบาทของเราเป็นบทบาทยังไงคะ
เป็นแบบว่า feel แบบ แบบ
เด็กยังไง
เด็กแบบ เขาเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อืม เด็กแบบเฟี้ยวๆหน่อย
อ๋อเด็กเฟี้ยวๆมีแบบวิดวาดอย่างเงี้ยอารมณ์ไม่อารมณ์อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยเราเป็นสายอย่างนั้นป่ะ
อืมไม่อารมณ์ร้อนค่ะ แบบสดใสสดใส
อ๋อสดใสพูดง่ายๆคือถ้าให้เดาจากชื่อเรื่องก็คือลูกเนี่ยเตือนพ่อมากกว่าลูกเหมือนจะเลี้ยงคุณพ่อมากกว่าพ่อเลี้ยงลูกประมาณนั้นพ่อเราดื้อประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็จะเป็นการฉาย trailer ตัวอย่างหนัง ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ และเพจขอฝากหนังเรื่อง Daddy Girl พ่อของหนูดื้อที่สุดในโลก ซึ่งเป็นหนังที่จะฉายในระบบกลางแปลงทั่วประเทศ ที่ทุกคนจะได้ย้อนบรรยากาศกลับไป ดูหนังกลางแปลงกันอีกครั้ง หนังเรื่องนี้นอกจากจะได้ความสนุก ยังได้ความรู้เรื่องการทุจริตด้วยนะคะ ขอขอบคุณปปช หน่วยงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่ให้การสนับสนุน จนมีหนังดีๆ แบบนี้ให้พวกเราได้ชมกันค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเพลงกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย